สวัสดีครับร้านนิชชัยจะมาโคชชิ่งในหัวข้อ สู้ภัยโควิดด้วยพรกฉุกเฉินนะฮะ คืออย่างนี้ฮะพรกฉุกเฉินเนี่ย มันเหมาะสมกับการใช้กรณีที่แบบว่า เป็นภาวะ เหมือนกับสงครามหรือว่าความวุ่นวายในในบ้านเมืองอะไรเงี้ยมันจะเหมาะกับอย่างนั้นมากกว่าแต่พอเป็นเป็นกรณีโรคระบาดปุ๊บอย่างเงี้ย เวลาเรามาปรับใช้เนี่ย ต้องต้องเข้าใจ ต้องปรับให้อย่างอย่างเข้าใจอ่ะเออมันจะใช้แบบว่า บื้อๆทื่อๆไม่ได้นะ เพราะว่าตัวพรกฉุกเฉินเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อโรคระบาดโดยเฉพาะแต่มันออกแบบมาในสำหรับการกรณีที่แบบว่าเป็นเป็นการ ก่อความวุ่นวายในประเทศแบบว่าม็อบชุลมุนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านึกออกป่ะฮะเออเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจถึงธรรมชาติของของโรคระบาดโควิดก่อนว่ามันเป็นยังไงมันติดกันยังไงโดยธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วค่อยออกแบบนะพฤติกรรมที่เหมาะสมนะพฤติและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมพอเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมไหนไม่เหมาะสมเราค่อยออกแบบมาเป็นเป็นกฎกฎระเบียบไม่ให้ทำผิดกฎระเบียบตรงนั้น <laughs> เข้าใจไหม <laughs> อย่างตัวอย่างนะอย่างอย่างการปิดเอ่อปิด ปิดวันนั้นปิดช่วงนี้คือคือหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยพรกฉุกเฉินเนี่ยใครออกจากบ้านเป็นคนชั่วคนเลวไม่ได้ช่วยชาติห้ามออกจากบ้านเด็ดขาดเลยอะไรเงี้ยเฮ้ยไม่ใช่คุณพรกฉุกเฉินเนี่ยเขาห้ามออกจากบ้านตามบางบางเวลานะครับเวลาประมาณ สองทุ่มนะถึง ตีห้าอย่างเงี้ยห้ามออกนะใช่ไหมแต่หลังจากตีห้าออกมาแล้วอ่ะก็ออกมาได้ตามปกติอย่างเงี้ยนะแล้วก็เข้าบ้านก่อนสองทุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็จากนั้นก็ไม่ออกไปอีกอย่างเงี้ย หลายคนแบบโอ้โหไปใช้ความเผด็จการด่าคนอะไรในอินเทอร์เน็ตกันเต็มไปหมดเลยไอ้คนนั้นมันช่วยคนนี้มันเลวไอ้นี่มันไม่ยอมทำตามไอ้คนนี้มันพวกดื้อออกจากบ้านทำไมทำไมไม่อยู่บ้านอะไรทำไมโอ้ เราก็งงไปเลยนะคือแบบว่าจากเดิมที่เราเคยเห็นคนพวกเนี้ยเรียกร้องประชาธิปไตยไปเชียบเรียกร้องประชาธิปไตยอะไรกันมากมายเดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบ เต็มไปด้วยความเป็นเผด็จการอะเผด็จการที่จะให้คนอื่นเป็นไปอย่างตัวเองต้องการอย่างเงี้ยบอกว่าไอ้พวกนี้มันดื้อไอ้พวกนี้มันไม่เป็นไม่ทำตามคำสั่งอะไร มันไม่ใช่นะประเทศเราเป็นประชาธิปไตยนะประเทศเรายังไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นคอมมิวนิสต์นะคุณ นะ <laughs> ตั้งสติอีกนิดนึงนะ แล้วเข้าใจพรก ฉุกเฉินใหม่ <laughs> ว่าเขาไม่ได้ห้ามออกจากบ้านเลยแต่เขาว่าห้ามออกเวลาไหนเป็นเวลาไหนเออประมาณนี้นะฮะแล้วต้องเข้าใจตัวตัวเชื้อโรคว่ามันระบาดกันได้ยังไงและทำยังไงมันถึงจะไม่ระบาดนะครับอย่างชายเนี่ยก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติครับแล้วก็ พอดึกๆชายก็ไม่ออกแล้วเพราะทำทำชีวิตอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วปกติก็คือแบบ หลังทุ่มหนึ่งก็ไม่ออกจากบ้านอยู่แล้ว <laughs> อย่างเงี้ยเออคือจะทำอะไรก็ทำก่อนทุ่มหนึ่งพอออกมาทุ่มหนึ่งแล้วมืดแล้วก็ไม่ไม่ออกจากบ้านแล้วอะไรเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับใครเป็นปกติไม่ชอบแห่ตามใครไม่ชอบเข้าไปในที่ที่มันคนแออัดยัดเยียดไม่ชอบแบบอุ้ยไปตรงไหนคนเยอะๆกูชอบไป ไปอยู่ด้วยไปอะไรเนี่ยคือคือไม่ใช่นิสัยของชายเลยนะชายชอบอะไรที่มันเป็น วี ไอ พี นะนั่งอยู่ว่างๆคนเดียวในร้านแบบว่าเออใครอย่ามาใกล้ฉันมากอะไรเงี้ยมีระยะห่างส่วนตัวให้ฉันหน่อยเลย วี ไอ พี นิดนึงนะไม่ใช่แบบว่าโหนั่งกันแออัดกันอุ้ยอะไรกันนัวเนียอะไรกันคือคือคือไม่ชอบความแออัดอย่างนั้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นคนที่ชอบวิเวกสันโดษแล้วก็อยู่แบบว่าห่างจากผู้คนอยู่แล้วมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานจนเป็นปกติวิสัยอยู่แล้วนะเอออย่างนี้ต่างหากครับที่ที่จะช่วยแก้ไข ปัญหาโควิดได้มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเข้าออกบ้านเวลาไหนถ้าคุณแบบว่าไม่ออกบ้านเลยแต่ชอบไปคุกคีกับคนอื่นเนี่ยมันก็ติดโควิดได้เหมือนกันครับสวัสดีครับ